สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผมและเรื่องที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของอาวุธและ Artifacts นะครับอาวุธและ Artifact ในเกม Genshin Impact เนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับในการ boost up ค่าสถานะ status ต่างๆของเราทั้งค่าพลังโจมตีนะครับเลือดของเราพลังชีวิตของเราพลังป้องกันนะครับรวมไปถึงค่าความชำนาญธาตุด้วยนะครับซึ่งการได้มาของพวกอาวุธและ Artifact ต่างๆนี้นะครับมันจะได้มาจากการที่เราไปเปิดหีบนะครับจัดการบอสต่างๆใน World Map รวมไปถึงจากการทำกิจกรรมหรือว่าเปิดกาชามาก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับผมเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับว่ารายละเอียดต่างๆของอาวุธและ Artifact มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ฝั่งของอาวุธกันเลยดีกว่านะครับอาวุธในเกม Genshin Impact จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า แบบนะครับก็คือดาบ ดาบใหญ่ หอก ธนู แล้วก็เวทมนต์ครับผมซึ่งอาวุธต่างๆเนี่ยมันจะถูกผูกมัดกับตัวละครไปเลยนะครับว่าตัวละครไหนจะใช้อาวุธประเภทอะไรครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวละครหลักของเรานะครับจะใช้อาวุธเป็นดาบนะครับเป็นดาบสั้นปกติโนเอลใช้อาวุธเป็นดาบใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นเอมเบอร์ใช้อาวุธเป็นธนูนะครับซึ่งอาวุธทุกแบบนะครับมันจะมีด้วยกันตั้งแต่หนึ่งถึงห้าดาวเลยนะครับแบ่งตามระดับความหายากแล้วตัวค่าสถานะหลักๆของอาวุธนะครับมันจะคือพลังโจมตีพื้นฐานครับผมซึ่งพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักในการ boost up damage ของเราเลยนะครับยิ่งตัวละครของเรามีพลังโจมตีพื้นฐานเยอะการโจมตีของตัวละครของเรามันก็จะแรงขึ้นนะครับทั้งแบบเวทมนต์นะครับแบบโจมตีธรรมดากับดาบหรือว่าจะเป็นการยิงธนูนะครับจะใช้ค่า attack เนี่ยเพิ่มความแรงได้หมดเลยนะครับและอย่างที่สองก็คืออาวุธทุกชนิดนะครับมันจะมี status รองลงมาด้วยนะครับถ้าเราใช้อาวุธที่มีระดับความหายากเป็นระดับสามดาวขึ้นไปนะครับอาวุธของเราเนี่ยมันก็จะมี status ตัวที่สองโผล่ขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นธนูของผมธนูของผมเนี่ยมันจะมี status หลักเป็นการโจมตีพื้นฐานใช่ไหมครับแล้วก็มี status รองเป็นพลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะบวกเปอร์เซ็นต์การโจมตีซึ่งไอตัว status รองตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าอาวุธของเราเป็นอะไรนะครับมันจะผูกมัดมากับตัวอาวุธเลยเช่นนะครับถ้าผมใช้อาวุธเป็นดาบ Lion Roar ตัวนี้นะครับเป็นดาบสี่ดาวมีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับอันนี้ผมตีบวกเลเวลขึ้นมาแล้วนะครับจะมีสถานะรองเป็นพลังโจมตีนะครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีขึ้นไปหรือไม่ถ้าเป็นหอกอันนี้นะครับจะมีสถานะรองเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมตีบวกมาแล้วเหมือนกันซึ่งการจะเพิ่มไปตรงนี้ได้นะครับการจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังของสถานะรองเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการเสริมพลังนะครับซึ่งการเสริมพลังนะครับทุกๆหนึ่งเลเวลมันจะเพิ่มค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเราของอาวุธขึ้นไปและทุกๆห้าเลเวลนะครับมันจะเพิ่มค่าพลังของสถานะรองของเราด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับอาวุธทุกตัวเนี่ยมันยังมีพลังพิเศษเป็นเอฟเฟกต์อีกนะครับยกตัวอย่างนะครับธนูของผมอันนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เป็น Rapid Firing นะครับการโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเสียหายจากการโจมตีแบบเล็งยิงนะครับหรือว่าการชาร์จยิงของธนูจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ status ตัวนี้นะครับผมมองว่าเราต้องเอาไป pair กับตัวละครของเรานะครับว่าเราจะบิวให้เขาเป็นสายอะไรถ้าเรามองว่าตัวละครตัวนี้เราจะไม่ชาร์จยิงเลยนะครับเราจะยิงเป็นแบบปกติธรรมดาก็ใช้อาวุธอันนี้ก็จะดีกว่านะครับแล้วก็ไป boost up พลังโจมตีขึ้นมา ซึ่งในสถานะเอฟเฟกตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มพลังของมันได้นะครับด้วยการขัดเกลาครับผมถ้าเรามาตรงที่ฟังก์ชันเสริมพลังนะครับแล้วเราเข้าไปตรงขัดเกลาตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีระดับ rank ของการขัดเกลาอาวุธอยู่นะครับมันจะ max ที่เลเวลห้าก็คือเราจะสามารถเพิ่มเติมความรุนแรงไปได้ถึงเลเวลห้านะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับหนังสืออันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครที่เราสับเปลี่ยนไปหลังจากนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่านะครับถ้าผมเล่นตัวละครตัวนี้ถือหนังสืออันนี้อยู่แล้วเราเปลี่ยนไปเป็นตัวละครตัวอื่นนะครับตัวละครตัวที่สองที่เราเปลี่ยนไปมันจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวินาทีแต่ถ้าเราจะเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจะเห็นว่าระดับต่อไปเนี่ยเขาเขียนว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็สามารถทำได้โดยการขัดเกลานะครับมันจะ max ที่เลเวลห้าและเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการเลื่อนขั้นอาวุธนะครับในการเสริมพลังของอาวุธนะครับมันจะมี cap ของมันอยู่นะครับแต่ว่าการจะปลดล็อก cap ตัวนี้ออกไปได้เราจำเป็นต้องใช้วิธีการเลื่อนขั้นอาวุธนะครับซึ่งการเลื่อนขั้นอาวุธเนี่ยคือการที่เราจะไปหาไอเทมมานะครับแล้วนำมาเลื่อนขั้นอาวุธมันจะมีไอเทมที่ require เอาไว้นะครับซึ่งไอเทมต่างๆพวกนี้นะครับมันจะสามารถหามาได้จาก dungeon หรือว่าจะมาจากการล่าบอสต่างๆนะครับในแผนที่เลยถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปนะครับตรงที่ไอเทมเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกเราเลยนะครับว่าเราจะต้องไปลง dungeon ไหนในวันไหนนะครับมันก็จะ drop ไอเทมอันนั้นชิ้นนั้นให้เรามาใช้ในการเลื่อนขั้นของเรานะครับรวมไปถึงไอเทมบางชิ้นนะครับมันจะ drop มาจากตัวที่เป็นบอสครับผมในแผนที่ต่างๆซึ่งเราสามารถดูได้จากการกด เอฟ หนึ่ง ของเรานะครับมันจะมาตรงการปราบปรามถ้าเราเข้ามาตรงการปราบปรามนะครับมันก็จะบอกเลยว่าบอสตัวไหนนะครับ drop ไอเทมอะไรเราก็สามารถหาเลือกหาได้เลยนะครับว่าอ่ะมันมีไอเทมชิ้นที่เราต้องการจะใช้ในการเลื่อนขั้นอาวุธของเราหรือเปล่านะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าตัวธนูของผมเนี่ยต้องการใช้ดาบอันนี้ในการเลื่อนขั้นนะครับผมก็จะต้องไปจัดการกับเจ้าบอสตัวนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนำทางมันก็จะบอกเราไปเลยนะครับว่าบอสตัวนี้อยู่ตรงไหนในแผนที่นะครับซึ่งการเสริมพลังอาวุธนะครับมันจะเป็นจะต้องเลื่อนขั้นทุกๆเลเวลที่เขากำหนดเอาไว้นะครับครั้งแรกเนี่ยมันต้องเลื่อนขั้นตอนที่เลเวลยี่สิบนะครับครั้งต่อมามันจะเลื่อนขั้นที่เลเวลสี่สิบนะครับและหลังจากนั้นมันจะเลื่อนขั้นทุกๆสิบเลเวลนะครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบครับผมแต่ว่ามันจะมี เอ อาร์ หรือว่า Adventure Rank Require ไว้ด้วยนะครับว่าเราจะต้องถึง Adventure Rank เท่าไหร่ก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็คือเราจำเป็นจะต้องมี Adventure Rank ที่เป็นสองเท่าของขั้นที่เราจะเลื่อนไปนั่นเองนะครับแต่ตอนสี่สิบเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ยี่สิบห้านะครับ Level Adventure Rank ยี่สิบห้าก่อนตอนห้าสิบนะครับยี่สิบห้า หกสิบ สามสิบนะครับเจ็ดสิบ สามสิบห้า แปดสิบ สี่สิบแล้วก็สุดท้ายก็คือเก้าสิบ สี่สิบห้านะครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณเก้าสิบนะครับ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งของ Artifact กันบ้างดีกว่านะครับ Artifact หลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันนะครับจะมีเป็นดอกไม้นะครับเป็นขนนกเป็นนาฬิกานะครับเป็นถ้วยแล้วก็สุดท้ายคือมงกุฎนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว Artifact นี้นะครับมันจะมีสถานะที่เป็นสถานะหลักกับสถานะรองเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนกับทางฝั่งของอาวุธเลยแต่มันจะเป็นค่าที่ต่างกันออกไปนะครับอ่ะเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะครับอันแรกนะครับก็คือดอกไม้นะครับดอกไม้เนี่ยมันจะมีค่าสถานะหลักเป็นพลังชีวิตครับผมต่อมาก็คือขนนกนะครับ ขนนกเนี่ยจะมีค่าสถานะหลักเป็น Base Attack ของเรานะครับ เป็นพลังโจมตีที่เป็น Flat Number นะครับ ขนนกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักในการ Boost up Damage ของเราเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาในการว่าเราตีบอสไม่ตายนะครับ เราตีไม่แรงเลย ผมแนะนำว่าให้เราอัพเลเวลตีบวก Artifact ที่เป็นขนนกก่อนนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี Flat Number ของเราขึ้นไปนะครับสองอันแรกเนี่ยมันจะเป็นไปได้แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือ เอช พี กับพลังโจมตีครับผม แต่ว่า สาม อันหลังเนี่ยนาฬิกาทรายนะครับถ้วยและมงกุฎเนี่ยมันจะสามารถ random ออกมาได้หลายแบบเลยนะครับ โอเคเรามาดูกัน ทางฝั่งของนาฬิกาทรายเนี่ยมันจะมี status ต่างๆนะครับที่สามารถเป็นไปได้ด้วยกันก็คือเพิ่ม เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับความชำนาญธาตุของเราและสุดท้ายก็คือเพิ่มการฟื้นฟูพลังธาตุของเรานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกันต่อมาก็คือ Artifact ที่เป็นแบบถ้วยนะครับ อันนี้มันสามารถเพิ่ม เอช พี เพิ่ม Defense นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย และต่อมาก็คือมันสามารถเพิ่มความชำนาญธาตุได้นะครับ แล้วก็โบนัสการโจมตีแบบกายภาพนะครับ รวมไปถึงโบนัสการโจมตีแบบธาตุด้วยนะครับ แต่อันนี้มันจะบอกเป็นธาตุธาตุไปนะครับ อันนี้เป็นเพิ่มธาตุน้ำ เพิ่มธาตุหิน เพิ่มธาตุสายฟ้านะครับ และสุดท้ายก็คือทางฝั่งของมงกุฎนะครับ มงกุฎเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่ม เอช พี Defense Attack ได้เหมือนกันเลยนะครับ เพิ่มความชำนาญธาตุได้ด้วย และที่แปลกจากเพื่อนก็คือมันสามารถเพิ่ม crit rate ได้นะครับ เพิ่ม crit damage ได้ด้วย และสุดท้ายก็คือ Healing Bonus ครับผม หรือว่าจะทำให้เรา heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเลือกใช้ Artifact หลักๆ แล้วนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะ build ตัวละครเราไปทางไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองว่าเราจะ build ไปทาง Attack ทางโจมตีหนักๆเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้หา Artifact ที่มีการเพิ่มพลังการโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะๆ เอามาใส่ไว้ มันจะทำให้ค่าพลังโจมตีทั้งหมดของเราเนี่ยสูงขึ้นครับผม แต่หลักๆ แล้วผมมองว่าเราจำเป็นจะต้องเพิ่มค่า base พลังโจมตีของเราก่อนนะครับ ถ้าเรามี base น้อยนะครับ ต่อให้เรามีเปอร์เซ็นต์มากนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็เพิ่มน้อยอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามองหา Artifact ที่มีการเพิ่ม base พลังโจมตี หรือว่าการโจมตีพื้นฐานให้เยอะที่สุดนะครับอ่าเป็น flat damage เป็น flat number ตรงนั้นผมคิดว่าในช่วงแรกๆ น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ซึ่งการเสริมพลังของ Artifact นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่า Artifact ของเราเนี่ยเป็นระดับไหนนะครับ Artifact มันก็จะมี ห้า ดาวเหมือนกันกับอาวุธเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ดาวเลย ถ้า Artifact ของเรานะครับเป็นระดับ สาม ดาวเนี่ยมันจะสามารถเสริมพลังได้ max ถึงที่บวก สิบสอง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น สี่ ดาวจะ max อยู่ที่บวก สิบหก และสุดท้ายก็คือถ้าเป็น ห้า ดาวนะครับมันจะ max อยู่ที่บวก ยี่สิบ ครับผม แล้วทุกๆ สี่ เลเวลเนี่ย Artifact ของเรานะครับมันจะได้รับ status เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราตีบวกไปถึงเลเวล สี่ แล้วเนี่ย มันจะได้ status บางตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ random ขึ้นมา แต่มันจะไม่ซ้ำกับ status หลักของ Artifact ของเรานะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเซตโบนัสครับผม Artifact นะครับถ้าเราใส่ หนึ่ง ชิ้นนะครับสอง ชิ้น สี่ ชิ้น มันจะมีเซตโบนัสของมันนะครับมันจะเพิ่ม status ต่างๆนะครับเป็นโบนัสให้เรา แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ Artifact ต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกจัดอยู่ในเซตโบนัสไม่ สอง ก็ สี่ อันนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็น Artifact Set Martial Artist นะครับมันจะเพิ่มค่าความเสียหายนะครับของการโจมตีแบบปกติ และการชาร์จโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราใส่ สี่ ชิ้น ภายใน แปด วินาทีหลังจากใช้สกิลธาตุนะครับความเสียหายของเราเนี่ยจากการโจมตีปกติ หรือว่าการชาร์จโจมตีนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราใส่ สี่ ชิ้น ซึ่งโบนัสตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าให้เรามองเป็นโบนัสจะดีกว่านะครับให้เรามองหา Artifact ที่มันเพิ่มค่าพลังโจมตีสูงๆให้กับเราก่อนนะครับถ้าเราได้โบนัสตรงนี้มาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับแต่อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับถ้าค่า flat attack ของเราเนี่ยมันต่ำนะครับต่อให้โบนัสเราสูงเราก็ไม่ได้ตีแรงขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า base attack เรามันน้อยนั่นเองนะครับโอเคครับผมสรุปกันเลยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของอาวุธและ Artifacts นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ Genshin Impact อยากเข้าใจเรื่องระบบของอาวุธและ Artifact ต่างๆนะครับว่ามันทำงานยังไงมีการเพิ่มเลเวลยังไงตีบวกยังไงนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับช่อง MattMass กันด้วยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆมองว่ามีตรงไหนที่ผมตกหล่นไปหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปนะครับก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับได้มาแชร์ความคิดเห็นกันโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ